ครับวันนี้นะครับก็จะพามา ดูอาการของรถนะครับ ซึ่งแอร์มันไม่เย็นนะครับ ปกตินะครับการจอดอยู่นะครับ ถ้าเราเปิดแอร์หรือว่าเปิด พัดลมแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ แอร์ก็จะเย็นนะครับ แต่ว่าเวลาเราจอดนะครับแอร์ไม่เย็นนะ แต่เวลารถวิ่งนะครับแอร์มันจะเย็นนะครับ เราก็มาสังเกตดูนะครับที่ ที่พัดลมนะครับ จะเห็นว่าพัดลมนะครับมันมีสองตัวนะครับ พัดลมตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพัดลม ระบายความร้อนของหม้อน้ำนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นระบายความร้อนของแอร์นะ ซึ่ง มาตรวจเช็คดูนะครับ ซึ่งมาตรวจเช็คดูนะครับ ก็รู้สึกว่าพัดลมมันจะไม่ทำงานตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อน นี่เปิดเครื่องแล้ว เปิดสุดเลย ตรงนู้นรู้สึกว่าจะ ตรงนู้นรู้สึกว่าจะทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ นิ่งเลยครับนิ่งเลย เห็นใบพัดพัดลมครับมันนิ่งเลย ก็สันนิษฐานนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าเราลองมาสลับสลับรีเลย์นะครับ รีเลย์ซึ่ง ตัวนี้นะครับก็คือ ตัวของระบายความร้อนของของแอร์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบายความร้อนของ หม้อน้ำนะครับ ก็ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนรีเลย์ดูนะครับ ก็ไม่หายนะครับ ก็ไม่หาย ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็เพ่งเล็งไปที่ มอเตอร์พัดลมระบายความร้อนของแอร์นะครับ ระบายความร้อนของรังผึ้งนะครับ ก็จะต้องต้องถอดนะครับ ต้องถอด ถอดออกมานะครับ เพราะว่าเวลาสตาร์ทเครื่องครับ มอเตอร์ตัวนี้ไม่ทำงานเลยนิ่งเลย เวลารถวิ่ง เวลารถวิ่งนะครับ ก็ จะเย็นนะครับ แต่เวลาจอดครับไม่เย็นนะครับ ยิ่งอากาศร้อนๆมากนะครับเหงื่อไหลไคลย้อยแล้วครับ โอเคครับนี่เราเตรียมเครื่องมือมาแล้ว ปัญหาส่วนใหญ่นะครับ ก็เกี่ยวกับ เกี่ยวกับมอเตอร์พัดลมนะครับรีเลย์นี่ปัญหาปัญหาของรีเลย์นี่ก็คือส่วนน้อยนะครับ ปัญหาหลักๆก็คือมอเตอร์นะ เพื่อความชัวร์นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนครับ เรามาลอง อีกรอบนึง นะครับสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับพัดลมไม่หมุนนะพัดลมไม่หมุน พัดลมไม่หมุนนะ ปกติถ้าเปิดปุ๊บพัดลมมันจะต้องหมุนนะครับหมุนสองตัวเลย แต่ว่าตัวนี้ไม่หมุนนะครับเดี๋ยวเรามาลองเช็ค เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันนะครับว่ามันใช่สาเหตุหรือไม่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวเราจะลอง test ดูนะครับพอดีเรามีมอเตอร์อยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ เดี๋ยวจะต้อง เปลี่ยนนะครับก่อนที่เปลี่ยนนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เราต้องถอดนะครับถอดซ็อกเก็ต ซ็อกเก็ตตรงนี้เนี่ยก็ตรงนี้ ถอดออกก่อนแล้วเรามาลอง test ดูนะ จะได้ฟันธงนะครับว่าเป็นมอเตอร์เสียจริงๆนะ เพราะว่าแอร์มันร้อนมากเวลาจอดอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวต้องถอดซ็อกเก็ตตัวนี้ออกมานะ ลองมา test ดู จอดอยู่เฉยๆนะครับถ้าเปิดแอร์นะครับร้อนมากครับแต่เวลารถวิ่งนะครับก็จะเย็นอยู่นะ เดี๋ยวลอง test ดูนะ ก็จะเป็นสายกาวนะครับเนี่ยสีสีเขียวสี เหลืองนะครับเป็นสายกาว ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเป็นเป็นกาวนะครับและตัวนี้ก็จะ น่าจะเป็นเป็นไฟนะครับเป็น L นี่เป็นไฟสิบสองโวลต์นะ เดี๋ยวเราลอง test ดู เดี๋ยวเราจ้ำก่อนนะจ้ำก่อนพอดีมือจับกล้องไม่ได้นะ นี่ครับแล้วเราลองมา test ดูนะครับอันนี้เราจ้ำที่ซ็อกเก็ตเรียบร้อย ลองดูนะครับว่ามันจะใช่สาเหตุมอเตอร์เสียหรือเปล่านะแต่ถ้าถ้ามอเตอร์ตัวนี้หมุนนะครับฟันธงนะครับว่ามอเตอร์พัดลมตัวนี้นะครับเสียแน่นอนครับมันทำให้แอร์ไม่เย็นนะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องนะ ครับถ้ารีเลย์ทำงานนะครับ ถ้ารีเลย์ทำงานนะครับมอเตอร์ตัวนี้จะหมุนนะครับ แต่ ของเดิมนะครับเวลาเราใส่ซ็อกเก็ตไปนะครับ พอรีเลย์ทำงานนะครับเสียงรีเลย์ทำงานก็ มอเตอร์จะไม่หมุนแล้ว เดี๋ยวเราลองลองดูก่อน นี่ยังไม่หมุนนะครับยังรีเลย์ยังไม่ทำงาน เดี๋ยวรอรีเลย์ทำงานก่อนนะ ต้องคอยจับไว้ครับเขาจะ มันดีดนะครับมันจะหมุนแล้วมันดีด รอแป๊บ พอเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์จับความร้อนของหม้อน้ำนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงเสร็จปุ๊บ ตัวนี้ก็ เนี่ยหมุนแล้วครับ หมุนละเซ็นเซอร์จับว่าอุณหภูมิถึงจุดที่กำหนดนะครับมอเตอร์ตัวนี้ก็จะหมุนนะมอเตอร์พัดลม แต่ของเดิมนะครับไม่หมุนแล้วครับอันนี้ลอง test นะครับก็คือหมุนนะครับ การทำงานก็จะทำงานตามรีเลย์ตัดนะรีเลย์ตัดต่อนะ โอเคครับฟันธงเลยครับมอเตอร์เสียครับ ถ้าถามว่าเราเป็นช่างมืออาชีพไหมไม่ใช่นะครับไม่ใช่มืออาชีพนะครับไม่ใช่ช่างรถยนต์โดยเฉพาะนะครับแต่เราก็ทำมาเยอะนะครับ ว่าจะเป็นเปลี่ยนไดไดชาร์จนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน ลูกปืนนะครับลูกปืนนี้นะครับก็เปลี่ยนเอง ซึ่งเวลาเราขับไปทางไกลนะครับมันจะหอนหวีดดังมากครับ ดัง หนวกหูดีนะครับกลับมาถึงบ้านนะครับเราก็เปลี่ยนเองนะแต่เราไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับเพราะว่าช่วงนั้นนะครับยังไม่มีกระแสของการทำ YouTube นะครับ เราก็ ทำเองหมดนะทุกอย่าง ถ้าทำไม่ไหวจริงก็คือ อย่างเช่นเปลี่ยนคลัตช์นะครับก็คือเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับแต่ถ้าถามว่าทำเองได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่า เวลาก็จำกัดนะเราทำทำในสิ่งที่เราพอทำได้นะงานที่ไม่หนักเกินไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา เปลี่ยนมอเตอร์กันนะครับเปลี่ยนแต่ตูดฮะแล้วใบพัดเหมือนเดิมเดี๋ยวขอรื้อก่อนนะ ฟันธงเลยครับมอเตอร์เสีย โอเคครับ ครับหลังจากที่เราไปหาอะไหล่มานะครับพยายามหาอะไหล่ จากร้านซ่อมรถนะครับก็พอดีไปเจออยู่หนึ่งตัวนะครับเขาก็มีอะไหล่พอดีนะครับเราก็เลยซื้อมาแล้วก็ให้ให้เขาเปลี่ยนด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันเสียนะครับ มาลอง test ไฟดูก็ ไม่ติดจริงๆฮะอันนี้ก็ลอง test ไฟนะ ลอง test แล้วนะครับเสียจริงครับ นี่ครับเงียบกริบ อันนี้เราก็มาลอง test ตัวนี้นะ ก็โอเคครับ นี่ก็มืดค่ำพอดีครับกว่าจะหาสาเหตุเจอนะครับเรื่องของแอร์นะครับแอร์มันไม่เย็นนะ เนื่องจาก เวลาเราจอดอยู่เฉยๆนะครับ มันก็จะไม่มีความเย็นแล้วเวลารถวิ่งครับ มันก็จะเย็น นี่เราก็มาหาสาเหตุนะครับเพราะว่าเจอพอดีครับมาลอง test มอเตอร์นะครับ test มอเตอร์ลองใช้มอเตอร์ตัวเก่าครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นของตัวด้านซ้ายมือนะครับเป็นของ เป็นของหม้อน้ำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของของแอร์นะ ทีแรกว่านึกว่า body มันจะเข้ากันได้นะครับเข้าไม่ได้นะครับก็หาอะไรไม่ได้นะครับค่ำพอดีก็เลยไปเจอร้านซ่อมรถนะครับ ไปขอแบ่งซื้อเข้ามานะครับสี่ร้อยห้าสิบครับตัวแค่นี้สี่ร้อยห้าสิบเป็นมือสองนะครับถ้าเป็นของใหม่นะครับก็อยู่ที่ก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนะ แต่เราต้องใช้งานด่วนฮะเราก็จำเป็นต้องเอานะสี่ร้อยห้าสิบได้แล้วครับเดี๋ยวขอประกอบก่อนนะ ขอเวลาแป๊บนึงวันนี้ก็มืดค่ำพอดีครับ โอเคครับขอเวลาแป๊บครับ ครับหลังจากที่เราใส่พัดลมไปนะครับ พัดลมที่เราเปลี่ยนใหม่เนี่ย ของเดิมมันเสียนะครับเปลี่ยนเสร็จนะครับก็จะมีน็อตนะครับน็อตยึดนะครับสามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สองตรงนี้แล้วก็สามด้านล่าง แล้วก็จะมีนะครับซ็อกเก็ตเสียบนะครับนี่ก็เสียบเรียบร้อย แล้วก็จะมีของ ตรงในชาร์จนะครับก็จะมีซ็อกเก็ตอยู่ก็ใส่ซ็อกเก็ตเรียบร้อย แล้วก็น็อตด้านในนะขันเรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีท่อนะครับเป็นท่อของท่อน้ำนะครับ เราก็ถอด ถ้าไม่ถอดตัวนี้นะครับเราจะเอาเอา เอาพัดลมออกไม่ได้แล้วต้องต้องถอดตัวนี้แล้วก็ใส่เรียบร้อยครับ ลำบากพอสมควรนะครับก็ไม่มีเครื่องมืออะไรมากมายนะ ก็เล่นสมืดแล้วครับวันนี้ เรียบร้อยครับ เราก็มาประกอบกันนะแล้วก็ test กันดูนะว่า ว่าแอร์จะเย็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เพราะว่าของเดิมนะครับค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ การขับขี่นะครับเวลาขับไปไหนมาไหนนะมันก็จะเย็นอยู่นะครับแต่พอจอดครับร้อนเลยครับยิ่งอากาศร้อนๆนะครับโอ้โหไม่ต้องห่วงนะเหงื่อไหลไคลย้อยนะครับในรถ หลังจากที่เราถอดท่อน้ำหม้อน้ำนะครับแล้วก็ใส่มอเตอร์ใบพัดนะครับมอเตอร์พัดลมนะครับ ของชุดแอร์นะครับเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องเติมน้ำหล่อเย็นไว้เหมือนเดิมนะครับ นี้เราก็กรองเอาตะกอนออก ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนไป เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาเติมให้เต็มแล้วก็ทดสอบเครื่องก่อนนะ แล้วก็ดูจนกว่าฟองอากาศเขาจะไม่ปุดๆนะครับ เหมือนกับการดูหม้อน้ำปกตินะ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มา เทสระบบแอร์กันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเติม น้ำให้เต็มแล้วก็ test ก่อนนะ ก็โอเคครับหลังจากที่เราเติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับแล้วก็ เช็คไล่ลมนะครับ ในระบบของหม้อน้ำนะครับตอนนี้ก็นิ่งแล้วครับ ไม่มีฟองอากาศแล้วตอนนี้ก็คงจะต้อง หยุดระบบหม้อน้ำไว้แค่นี้นะครับแล้วก็มาเช็คระบบ ของพัดลมกันนะครับว่ามันจะทำงานปกติหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวขอปิดฝาหม้อน้ำก่อนนะครับตอนนี้ของระบบหม้อน้ำก็เรียบร้อยแล้ว ครับหลังจากที่ระบบหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามาลองเช็คแอร์ดูนะครับ เปิดแอร์ดูนะครับว่า ใบพัดตัวนี้นะครับจะทำงานหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดแอร์นะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแอร์ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคครับพัดลมทำงานแล้ว พัดลมทำงานครับเรียบร้อย เดี๋ยวมาเช็คความเย็นของแอร์ดูนะครับว่าจะเย็นปกติหรือเปล่านะ การทำงานของพัดลมสองตัวนี้จะต่างกันนะครับเพราะว่าตัวด้านขวามือนะครับตัวด้านขวามือ ขวามือของผมนะครับคือด้านซ้ายของคนขับนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเป่าออกนะเป็นเป่าเป่าลมออกครับส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดูดนะครับดูด ดูดเข้าเครื่องนะครับ สังเกตดูง่ายๆครับคือเอากระดาษทิชชู่นะครับ ลงไปนะ เนี่ยก็คือ การดูดออก การดูดถอยหลังนะครับดูดจาก จากด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็ถอยหลังเข้าห้องเครื่องนะครับ ตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป่าออกนะ เนี่ยตัวนี้จะเป่าออกเช็คง่ายๆกระดาษทิชชู่นะครับ ตัวนี้เป่าออก ทิศทางของลมนะครับตัวตัวด้านด้านนี้นะครับ จะเป่าออกนะ ส่วนตัวตัวด้านซ้ายมือของผมนะครับก็จะดูดเข้านะ เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับว่ามันจะเย็นหรือเปล่านะ เย็นแล้วครับตอนนี้ ของเดิมไม่มีความเย็นเลยครับกลางวันนี้ร้อนร้อนมากร้อนจนเหงื่อตกนะ ถ้าจอดอยู่เฉยๆนี่ก็คือต้องปาดเหงื่อนะฮะ ก็โอเคครับนี่ก็มืดค่ำพอดี เวลาเริ่มทำนะครับ สิบหกนาฬิกาครับตอนนี้ก็เกือบเกือบสามทุ่มแล้วครับ ก็ใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงกว่านะครับใช้เวลาในการซ่อมนะครับแล้วก็ไปหาอะไหล่นะครับ หาอะไหล่ พัดลมมอเตอร์นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยครับถ้าไม่เสียเงินนะครับไม่เสร็จนะครับ ก็ทางที่ดีนะครับถ้า ท่านใดนะครับไม่สะดวกนะครับส่งช่างเลยนะครับส่งช่างเฉพาะทางเลย พอดีเรามีความรู้ด้านช่างนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ซ่อมได้ในบางส่วนนะครับอะไรที่มันลึกเกินไปเราก็ไม่ ไม่ไม่ทำนะครับอะไรที่มันสามารถทำได้ก็คงจะต้องทำเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ แอร์เย็นแล้ว พรุ่งนี้ก็ไปธุระได้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับงานด้านช่างนะครับเกี่ยวกับงานอะไรก็ตามนะครับที่เราได้ซ่อมได้สร้างขึ้นมานะครับได้ทำขึ้นมาได้ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับเราก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปธุระนะครับ